รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องราวของตำนานและความเชื่อที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแก้วสารพัดนึกค่ะ ของวิเศษในตำนานไทยที่เราคุ้นเคยกันดี เราจะอิงจากบทความแก้วสารพัดนึกตำนานและคติธรรมแห่งความปรารถนานะคะ มาดูกันว่าเบื้องหลังตำนานเนี่ยมีแง่คิดอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เพราะไอแนวคิดเรื่องของวิเศษที่แบบว่าบันดาลพรได้เนี่ยมันมีอยู่ในหลายวัฒนธรรมเลยนะ มันสะท้อนความหวังลึกๆของมนุษย์เรา
ใช่ค่ะ
แต่ในบริบทของไทยเรานี่แก้วสารพัดนึกมันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นครับ
เริ่มจากชื่อเลยไหมคะ สารพัดนึก
ครับผม
ฟังแล้วก็ตรงตัวเลยคือนึกอะไรอยากได้อะไรก็ได้ทันที
ใช่ครับ
เหมือนเป็นสุดยอดไอเทมเลยนะคะสำหรับความสำเร็จความรวยความสุข
ครับผม แต่ว่าความน่าสนใจในแบบไทยๆก็คือ มันมีการผสมผสานกับความเชื่อทางพุทธศาสนาเข้าไปด้วย
อ๋อ ยังไงคะ
คือมีแนวคิดเรื่องบุพเปตวัตถุครับ หมายถึงทรัพย์หรือผลดีต่างๆ ที่มันเกิดจากบุญเก่าที่เราเคยทำไว้ อย่างในพระไตรปิฎกก็มีเรื่องของท่านธนัญชัยเศรษฐี ที่ท่านได้แก้วนี้มาเนี่ย ก็เพราะผลบุญในอดีตชาติที่ท่านสร้างสมมานั่นเองครับ
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องของวิเศษลอยๆ แต่มีที่มาที่ไปผูกกับเรื่องบุญกรรมด้วย แล้วนอกจากชื่อแก้วสารพัดนึกเนี่ย เหมือนจะมีชื่ออื่นด้วยใช่ไหมคะ หรือของที่คล้ายๆกัน
มีครับ มี อย่างเช่น แก้ววิเชียรฉาย อันนี้จะเน้นเรื่องแสงที่เปล่งออกมา
อ่า ค่ะ
หรือถ้าเราไปดูในวรรณคดีไทยเก่าๆ พวกอีเหนา รามเกียรติ์พระอภัยมณีอะไรพวกนี้ ก็จะมีแก้วมณีโชติแก้วมณีรัตนะ ซึ่งก็มีคุณสมบัติคล้ายๆ กันนี่แหละครับ
อืม ค่ะค่ะ
จุดที่น่าสังเกตนะครับ คือในตำนานส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ได้ครอบครองแก้วพวกนี้ มักจะไม่ใช่คนธรรมดา
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่จะเป็นผู้มีบุญญาธิการมากๆ เป็นเทวดาหรือไม่ก็เป็นฤาษีที่บำเพ็ญตบะมานาน
อืม
ตรงนี้มันก็สะท้อนความเชื่อลึกๆของเราว่า ของดีของวิเศษแบบเนี้ย มันต้องคู่กับคนดีมีคุณธรรม
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องคุณสมบัติบ้าง อันนี้น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ที่เขาว่ากันว่าบันดาลได้ทุกอย่างนี่คือรวมถึงอะไรบ้างคะ
โอ้โห เยอะเลยครับ หลักๆก็เงินทอง ทรัพย์สมบัตินี่แน่นอน
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารการกิน ยารักษาโรค
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็ยังเชื่อกันว่าช่วยป้องกันภัยพิบัติภูตผีปีศาจแล้วก็เสริมพวกบารมีโชคลาภด้วย
ค่ะ แล้วก็เรื่องแสงใช่ไหมคะ ที่บอกว่าแก้วจะเรืองแสงได้เอง
ใช่ครับ อันนั้นเป็นเหมือนสัญลักษณ์บ่งบอกถึงบุญญาธิการของผู้ที่เป็นเจ้าของแก้วนั้น
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นของที่ตอบสนอง